สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดชัยภูมิ ได้ดำเนินงานโครงการ 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2544 และในปีงบประมาณพุทธศักราช 2559 จังหวัดชัยภูมิ ได้คัดเลือก 10 สุดยอดผลิตภัณฑ์เด่น โดยผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการคัดเลือกมีดังนี้ 1. ผ้าฝ้ายย้อมสีธรรมชาติ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนทอผ้าย้อมสีธรรมชาติ อำเภอหนองบัวแดง 2. ผ้าไหมต่อทอง โดยร้านนัดผ้าไทย อำเภอบ้านเข้า 3. น้ำผึ้งแท้คัดเกสรดอกลำไย โดยนางสาวลัดดา ตั้งรัตนะ อำเภอบำเหน็จณรงค์ 4. ดอกไม้ประดิษฐ์จากผ้า กลุ่มดอกไม้ประดิษฐ์บ้านหัวนาม่วง อำเภอคอนสาร 5. ตุ๊กตาช้างทำจากผ้าไหม โดยศูนย์ส่งเสริมหัตถกรรมพื้นบ้าน อำเภอภูเขียว 6. หม่ำแซ่บ3อ โดยนางรัศมีอาจสามารถ อำเภอเกษตรสมบูรณ์ 7. ข้าวกล้องเพาะงอกผงชงดื่ม โดยกลุ่มอารมณ์ดีฟาร์ม อำเภอแก้งคร้อ 8. ชาสมุนไพรเจียวกูหลาน โดยกลุ่มวิสาหกิจชุมชนภูเชียงทา อำเภอหนองบัวระเว 9. สบู่ล้างหน้าสมุนไพร โดยกลุ่มพัฒนาผลิตภัณฑ์สมุนไพรไทย อำเภอภักดีชุมพล และ 10. สบู่ผลไม้ใยบวบ โดยกลุ่มปองสปา อำเภอหนองบัวระเว 10 สุดยอดผลิตภัณฑ์เด่นดังกล่าว มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทั้งด้านตัวผลิตภัณฑ์ และการบริหารจัดการกลุ่ม เป็นที่ต้องการของตลาด ส่งผลให้กลุ่มมีรายได้เพิ่มขึ้น และสามารถพึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืน